ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
หอมส้มตำใส่น้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บใส่อะไรก็อร่อยค่ะรับรองว่าอร่อยแบบยั่วๆแน่นอนเลย
ตั้ม มาตบทำไมเนี่ย
ฉันจะไปตบแกได้ไงแกขโมยโทรศัพท์มือถือฉันไป
เข้าใจอะไรผิดป่ะหลวงพ่อ
ฮะมึงไงเอาคืนมา
อะไรผมไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไปแกไม่ต้องมาทำ
ไขรู
ได้ ไม่ต้องมาทำไขซื้อ
อะไรวะ
เอาคืนมา
ผมไม่ได้เอาไป
แกจำได้ไหมเมื่อวานเนี่ยบนรถไฟฟ้าไงฉันยืนข้างหน้าแกเข้ามาข้างหลังประกบฉันแน่นเข้ามาแน่นเข้ามาแล้วแกก็ล้วงโทรศัพท์ฉันไป
อะไรเนี่ยมั่วเปล่า
แกไม่ต้องมาทำ
ไขรู
แกไม่ต้องมาไขซื้อขอค้นตัว
อะไรวะไม่มี
ค้นตัว
เอาตามสบายเลย
แกอนุญาตนะเว้ย
เออ
โอ้ยตรงนั้นเลยค่ะโอ้ยลงไปอีกค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ฉันไม่ได้ค้นแก
โอ้ยกำลังสนุกเลย
อ้าวนี่ไงนี่ไง
โทรศัพท์ผม
ใช่โทรศัพท์ของแกเพราะแกทำงานกันเป็นทีมใช่ไหม
นะ
หลังจากที่แกล้วงกระเป๋าฉันปั๊บแกก็ส่งให้เพื่อนแกแล้วเพื่อนแกก็เดินลงมาทางนู้นเพราะฉะนั้นฉันจะใช้โทรศัพท์ของแกโทรไปหาเครื่องฉันที่เพื่อนแกถืออยู่
เอาเลยตามสบายเลย
รอแป๊บหนึ่ง
อะไรวะ
ฮันแน่กล้าเปิดเครื่องด้วย กล้ารับสายไหม เอาละ ไอ้บ้ารีบเอาโทรศัพท์มือถือฉันมาคืนเลยนะเว้ยไม่งั้นจะแจ้งตำรวจ
โอ้แกสิบ้า
ไอ้
นี่แกไปเอาเองเลยไอ้ลูกบ้ามึงลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านเนี่ย ไม่กำลังนอนกับพ่อมึงอยู่นะ
ขอโทษครับแม่ที่ขัดความสุข
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
อันนี้ไม่ใช่ของผม อันนู้นก็ไม่ใช่
เออ
ผมลืมไว้ที่บ้าน เรื่องทั้งหมดนี้ <laughs> ผมขอโทษครับ
ว่าจริงๆเลย